แฟนคอหนังชาวคอเกม GAMER Movie สวัสดีครับผมแล้ววันนี้นะครับผมจะมารีวิวซีรีส์ Hawkeye นะครับผมนะรีวิวช้านิดนึงนะครับเพิ่งจะได้ตามดูนะครับตอนแรกว่าจะไม่ดูหรอกแต่ว่าเราได้ประสบการณ์ ก็อย่างที่ผมเคยบ่นไปในคลิปก่อนๆนั่นแหละประสบการณ์ของ Eternal ที่ผมไปเชื่อว่าที่คิดแล้วที่ไปเชื่อเหมือน เขาเรียกว่าอะไรอะเชื่อคำวิจารณ์แล้วก็เชื่อ เอ่อ คนโพสต์ด่าเชื่อ TikTok ว่ามันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจไม่ดูแล้วพอมาดูปุ๊บ เออเดี๋ยวนะพอมันลงสตรีมมิ่งในใน Disney Plus ปุ๊บ ก็มาเสียดายทีหลังนะครับผมแล้วก็ผมก็ไม่อยากเป็นแบบนั้นอีกนะจน ผมไม่อยากปล่อยเวลาให้ล่วงเลยแล้วผมจะต้องรีบดูเพื่อตามเก็บอะทุกคนเพราะฉะนั้น ผมเลยตัดสินใจดู Hawkeye ครับผมตัดสินใจดูเลยแล้วผมก็ได้รู้สึกว่าผมดูซีรีส์เรื่องนี้ช้าไปโอ้ถ้าสมมุติว่าผมดูณเวลาที่ถูกช่วงอ่ะผมเชื่อได้เลยว่ามันจะทำให้ผมอมยิ้มได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ คนที่ดูช้าเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปกติเมื่อก่อนอย่างโลกิอย่างเงี้ยผมรอรายอาทิตย์ What If ผมรอดูรายอาทิตย์ดูมาอาทิตย์ ลงตอนดูตอนลงตอนดูตอนเลยอย่างอะไรอีกอะคือซีรีส์เรื่องก่อนๆเนี้ยมันมารายอาทิตย์ผมก็ดูรายอาทิตย์นะครับยกเว้น เอ่อเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมารายอาทิตย์ก็ดูรายอาทิตย์เลยนะครับผมนะ ยกเว้น Falcon and the Winter Soldier เหมือนถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนผมไม่ได้รีวิวหรือรีวิวผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่า Falcon and the Winter Soldier เนี่ย เหมือนมันจะมา หลังจากวันด้ามั้งถ้าจำไม่ผิดแต่ว่า ผมให้เป็นเรื่องที่ดีที่สุดไปนะครับผมนะในเรื่องนั้นนะ ต่อมาเดี๋ยวเราวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงซีรีส์ Hawkeye กันนะครับส่วนตัวผมเนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าเราดูช้าไปถ้าเกิดเราดูมันอาจจะอมยิ้มไปได้แต่ข้อดีที่ผมดูช้านะครับก็คือการที่สามารถดูได้รวดเดียวเลยหกตอนนะครับไม่ต้องรออาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์อย่างนี้ไงทุกคนก็เลยสามารถดูได้หกตอนเรื่อยๆครับ ซีรีส์เรื่องนี้มันด้วยความที่มันเป็นโทนคริสต์มาสอะทุกคนมันเลยทำให้แบบ เชียร์เชียร์เชียร์ให้ Hawkeye ได้ใช้ชีวิตเป็นปกติคือคนอื่นมอง Hawkeye ว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่แต่สำหรับเขาอ่ะ มันคืองานไงเออเขาไม่ได้ เขาอ่าใช่เขาตั้งใจที่จะช่วยคนแต่ว่าเขาก็อยากมีเวลากับครอบครัวมั่งใช่ไหมเออแล้วก็ ซูเปอร์ฮีโร่อ่ะแต่ละคนมันไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่ perfect ดีเสมอไป อย่างเช่นอ่า คนที่คนอื่นอย่างอ่ะ Hawkeye หรือว่าจะเป็น ใครอ่ะไอออนแมนใช่ไหมเมื่อก่อนเนี่ยคนก็มองเออพิทักษ์โลกอะไรเงี้ยแต่ว่านิสัยของโทนี่สตาร์กมันก็อย่างเห็นกันเอ่อปีเตอร์ปาร์เกอร์ใช่ไหมเออ อะไรอีกอะ คือมีฮีโร่หลายตัวที่ชีวิตยุ่งเหยิงมากนะครับแต่ก็ยังคิดที่จะช่วยคนอยู่เนี่ยแหละคือคุณสมบัติของซูเปอร์ฮีโร่ครับผมกัปตันอเมริกาก็ชีวิตคือซูเปอร์ฮีโร่ทุกตัวผมมองว่ามีปมแล้วก็ชีวิตยุ่งเหยิงตลอดการเดินทางของเรื่องอ่ะเข้าใจปะ คือด้วยความที่เหมือนมันจะไม่มีตอนจบอ่ะเพราะฉะนั้นเรื่องมันจะดำเนินไปเรื่อยๆโดยที่เราไม่รู้เลยว่ามันจะจบภาคไหนมันจะจบที่เรื่องอะไรแต่จักรวาลนี้มันจะดำเนินไปเรื่อยๆอะครับโดยที่ไม่มีวี่แววเลยว่ามันจะจบเมื่อไหร่แล้วมันก็แตกกิ่งก้านสาขาไปเรื่อยจนมันปมเยอะมากนะครับและหนึ่งในปมนั้นเนี่ยที่ช่วงที่แตกขยายออกไปอ่ะคือปมใน Endgame ช่วงเกือบต้นๆเรื่อง ที่ได้เปิดตัวโรนินออกมาครับผมแล้วโรนินอันนั้นอะปมอันนั้นอะก็ได้ถูกใช้ใน Hawkeye ทุกคนแล้วไอ้ปมของ Hawkeye ตรงนี้เนี่ย ก็จะต้องมาตามเก็บปมของตัวเองที่ มันได้ผุดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า ชุดของเขาได้มีการจัดประมูลนะครับแล้วก็ดาบของอ่า ผมพูดถึงตรงไหนแล้วทุกคนเมื่อกี้ผมลืมผมไม่รู้แล้วผมขอโทษนะครับทุกคน เอาเป็นว่า อ่า โอ้โหกูลืมจริงๆนะเนี่ย ก็ต้องมาตามเก็บในสิ่งที่ตัวเองทำอ๋อได้เปิดประมูลเสื้อนะครับ ของ Hawkeye ชุดของเออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะชุด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออชุดของโรนินนะครับแล้วก็ดาบของโรนินนะครับโดยที่สุดท้ายแล้วตัวของเครสวิชอปก็ได้เอามันออกไปนะครับเครส เครสนี่จะเป็นเหมือนไม้ต่อจะอารมณ์เหมือนกับเอ่อ น่าจะเป็น Hawkeye คนใหม่ในอนาคตนะครับผมนะซึ่งปัจจุบันเนี้ย Hawkeye น่าจะยังอยู่ไปเรื่อยๆบทเขาน่าจะมีต่อไปเรื่อยจนถึง Avengers นะทุกคนแต่ผมคิดผมไม่รู้ว่ามันจะจบที่ Avengers ภาคห้า ผมว่าน่าจะไปได้ไกลแค่นั้นอาจจะไปแจมเรื่องอื่นด้วยแน่นอนแต่ผมคิดว่าอาจจะไปได้ไกลสุดภาคห้าภาคหกอะไรเงี้ยทุกคนเพราะว่า ตัวละครของ Hawkeye มันมีมานานแล้วแล้วตัวละครหลักๆเขาเริ่มเกษียณไปหมดแล้วตอนนี้ตัวละครหลักๆที่คุณรู้จักกันนะครับคือจักรวาลมาเวลด้วยที่รู้กันว่าเสีย เสาหลักไปเยอะมากว่าจะเป็นแบล็กวีโดว์ กัปตันอเมริกา แล้วก็อะไรอะ ไอรอนแมนไปแต่ว่าพอ เอ่อมาเจอ เขาเรียกว่าอะไรอะเจอ อะไรโอ้ยกูพูดอะไรไม่รู้เรื่องเออไอรอนแมนไปแต่ที่เหลือก็เดี๋ยวเดี๋ยวแบล็กวีโดว์ผมนับแล้วแต่ที่เหลือมันก็เหลือแค่ทอฮักแล้วก็ เอ่อ คลินต์บาร์ตันหรือ hawkeye ของเรานั่นเองแต่ว่า ทอเนี่ยดูผมดูจากลักษณะแล้วนะเทพทอเทพเจ้าสายฟ้าของเราเนี่ย น่าจะมีบทสูงสุดอาจจะไม่ถึงเฟสห้าทุกคนอันนี้ความคาดเดาของผมนะอาจจะอยู่แค่ เฟสสี่นี่แหละอาจจะไปไกลที่สูงสุดน่าจะแค่ Thor Love and Thunder หรือว่าหรือไม่ก็อาจจะไป ตายใน Guardian of the Galaxy อันนี้ผมก็ไม่รู้นะหรือ ทอเนี่ยอาจจะไปตายใน เอ่อ Avengers ภาคห้าไปเลยนะครับผมนะอันนี้ผมก็ไม่รู้แต่ผมคิดว่าน่าจะน่าจะ Avengers ห้าน่าจะเป็นหนังเรื่องสุดท้ายของทอนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแล้วก็ ทอผู้หญิงก็จะ มีบทต่อไปอีกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ทอผู้หญิงก็จะ มีต่อไปอีกนะครับผมนะ โอเค ต่อไปนะครับผมนะก็ซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยเราจะได้ความเป็นครอบครัวนะคือซีรีส์เรื่องนี้ที่ผมสัมผัสได้อะก็คือความเป็นหนังครอบครัวเป็นซีรีส์ครอบครัวสามารถเหมือนแบบครอบครัวเนี่ยมาล้อมหน้าล้อมตาเนี่ยสามารถที่จะดูซีรีส์เรื่องนี้ได้อะโดยที่เด็กก็สามารถดูได้เพราะว่าเรทของมันเนี่ยมันเป็นเรทเด็กมากๆนะทุกคนมันไม่ได้แบบมีฉากที่แบบเปรี้ยงป้างเลือดสาดอะไรอะอาจจะมีเลือดนิดหน่อยแต่ว่าเลือดอันนั้นอะอาจจะเราก็ดูรู้ได้ว่าเป็นเลือดปลอมซึ่ง ในเรื่องเนี้ยเราอัดฟังที่ผมพูดอาจจะเอ้ยมึงพูดงี้มึงหนังต้นทุนคือสูงมากฉากแอคชั่นอะไรทำได้ดี ซี จี ดีนะครับ ซี จี ดีนะครับแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรติดขัดสักเท่าไหร่แต่ว่าเนื้อเรื่องก็ไม่เฉื่อยแต่ที่ผมสัมผัสได้ก็คือมันลดความมันลงไปอันนี้อาจจะเป็นอีก หนึ่งอย่างที่เราจะจับได้นะครับจากหนังเรื่องนี้นะครับว่า มันลดความมันไปจากหนังมาเวลใช่ครับผมอารมณ์อารมณ์คล้ายๆ Eternal เหมือนกันนะแต่ Eternal อันนั้นมันเป็นผลงานแบบผลงานรางวัลมันเป็นผลงานแบบคือทุกอย่างของ Eternal อ่ะมันค่อนข้างที่จะ สวยงามมากๆอ่ะทุกคนแต่ว่าผลงานของ Hawkeye มันเป็นผลงานที่ดีดีแบบแต่มันดีคนละแบบไงทุกคนแล้วก็ผลงานของ Hawkeye เนี่ยยังเป็นผลงานที่ ดูก็รู้แล้วว่ามาสบายสบายปล่อยแบบ เออมันเป็นปมที่ใช่แล้วข้อเสียอีกอย่างนึงก็คือถึงจะเป็นหนังครอบครัวซีรีส์ครอบครัวก็เถอะ ต่อให้หนังมาเวลสักเรื่องจะจัดเรท เรทน้อยแค่ไหนนะครับผมนะแต่สิ่งที่เป็นมาเวลหรือเป็นหนังเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่มันต้องอาศัยจักรวาลอ่ะมันเป็นจักรวาลหนังที่ใหญ่ที่สุดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นมันต้องดูเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวกับไอ้ตัวละครเนี้ยคุณถึงจะเข้าใจว่าตัวละครนี้มันเป็นมา Hawkeye ก็เป็นหนึ่งในนั้นเช่นกันคุณจะไม่เข้าใจเลยคุณก่อนที่จะดู Hawkeye คุณควรดู Avengers Endgame คุณควรดู อ่า Black Widow นะครับอันนี้หลักๆเลยนะที่คุณควรจะดูก่อนมาดูซีรีส์ Hawkeye นะครับ สองอย่างนี้จำเป็นสุดๆนะครับไอ้ที่ลองๆมาก็จะเป็นแค่ซีภาพยนตร์ที่มี Hawkeye โผล่อะไรแบบเนี้ยคืออันนี้มันคือข้อเสียที่ว่าต่อให้เป็นหนังครอบครัวแบบไม่ว่าหนังเรื่องนั้นเนี่ยจะทำมาให้สายไหนก็ตามหรือไม่ว่า หนังเรื่องนั้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงถ้ามันเป็นหนังที่มีจักรวาลแล้วมีสไตล์หลายๆแนวอ่ะสุดท้ายแล้วต่อให้หนึ่งเรื่องทำให้เด็กดูถ้าเด็กไม่เข้าใจอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องไปดูเรื่องอื่นๆต่อให้เรื่องนั้นมันจะ dark แค่ไหนเด็กไปดูอ่ะทุกอย่างก็จบแล้วเพราะว่าด้วยความที่มันดูเรื่องนี้ไม่เข้าใจมันต้องไปดูเรื่องอื่นเพื่อมาแบบมาผูกมัดมาเสริมอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นผมก็คิดว่า ควรที่จะทำเป็นหนังแบบ เวอร์เวอร์ไปเลยอะครับไม่ไม่ใช่เวอร์เวอร์แบบนั้นเป็นหนังที่แบบมาเวลไปเลยอ่ะเออแต่เรื่องนี้ก็ฉีกดีนะมันดูเป็นแนวเหมือน อ่าอารมณ์เหมือนกับ เราดูหนังคริสต์มาสแบบเอลฟ์ให้ของขวัญอะไรแบบนี้เออเออเรื่องนี้มันดีมากนะครับโดยที่สองตัวละครกับอ่าเหล่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหล่า คู่อาฆาตเออของโรนินแล้วก็คู่อาฆาตของ Hawkeye ที่คือถ้าคุณไม่เคยดู Avengers Endgame แล้วก็ไม่เคยดู Black Widow คุณจะไม่เข้าใจเลยว่าทำไมไอ้พวกเนี้ยมันถึงต้องมาตามล่าแล้วทำไมมันถึงเกิดเป็นเรื่องราวนี้ชุดนี้มาจากไหนอะไรแบบนี้คุณจะไม่เข้าใจเลยนะครับผมนะแต่ถ้าเกิดคุณอาจจะแวะมาแวบๆก็ไม่เป็นไรอาจจะ เอ้าถ้าเปิดเรื่องมันไปเป็นโรนินตอนไหนวะหรือว่าเอ้าไอ้ตัวละครนี้คือใครตอนที่ผมดูแล้วเซอร์ไพรส์มากนะ ตอนแรกอะผมคิดไว้อยู่แล้วว่าไอ้ตัวละครของ เอ่อมันชื่ออะไรนะผมจำชื่อไม่ได้อะน้องของนาตาชาโรมานอฟอะคือคนเนี้ยตอนที่ มี end credit ทิ้งท้ายใน Black Widow อะผมก็รู้แล้วว่ามันน่าจะมาโผล่ในซีรีส์ Hawkeye หรือไม่ก็เป็นซีรีส์เรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันก็ต้องมาตามล่า Hawkeye แน่ๆแต่แต่แต่ ชมดูมาประมาณ ดูมานานละดูมาประมาณสามสี่ตอนก็ยังไม่โผล่ตัวละครนี้จนกระทั่งถ้าจำเออดูมาประมาณสองสามตอนก็ยังไม่โผล่นะ ถ้าจำไม่ผิดตอนที่สี่ที่ห้าตัวละครนี้เพิ่งมาปรากฏอย่างชัดเจนนะครับรู้สึกว่าจะตอนที่ ตอนที่สี่ที่ห้ามั้งที่มานั่ง กินกาแฟกับเคทบิชอปอ่ะเออใช่ไหมเออนั่นแหละก็โอ๊ยมี spoil นะอันนี้คือผมหลุด spoil เยอะมากผมขอโทษด้วยนะครับผมนะเดี๋ยวผมจะวงเล็บให้ว่า spoil แล้วก็ มีน้อนด้วยนะครับผมนะมีน้อนด้วยแต่ละเรื่องอย่างชางชีเราก็ได้เจอน้อนๆไปแล้วน้องปุกปุยนะครับอย่างเรื่องนี้เราก็ได้เจอ หมาน้อยเหมือนตาจะบอดข้างหนึ่งป่ะเหมือนว่าหมาตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนจะเป็นหมาของนักแสดงหรือว่าผมผมผมไม่รู้นะอันนี้ผมขอโทษหมานายแบบหมารางวัลมั้งอันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่าเหมือนน้องเนี่ยมี ไอ จี เป็นของตัวเองด้วยซึ่งผมไม่รู้ว่า ไอ จี ไหนผมไม่เคย เพราะคลิปนี้มันไม่ตัดอยู่แล้วไงแต่เหมือนน้องจะมี ไอ จี เหมือนมีน้องมีโซเชียลของตัวเองด้วยนะครับแล้วเหมือนตอนที่หนึ่งหรือตอนที่สองนี่แหละตอนที่หนึ่งที่ hawkeye มาป่ะหรือว่าตอนที่สองอ่ะอาทิตย์ที่เท่าไหร่นี่แหละเป็นวันเกิดของน้องแล้วน้องเกิดในช่วงคริสต์มาสพอดีอะครับผมแล้ว hawkeye มันฉายช่วงคริสต์มาสอะทุกอย่างมันเลย match มันเลยดูแบบซีรีส์เรื่องนี้มันน่ารักซีรีส์เรื่องนี้มัน หนังครอบครัวทุกคนเออมันหนังครอบครัวถ้าสมมติว่าคุณดูเรื่องอื่นมาแล้วอ่ะคุณจะสามารถ enjoy กับเรื่องนี้ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่เคยดูเรื่องอื่นอะไรของ Marvel เลยแล้วคุณคิดจะมาดูปักหลักเรื่องนี้เป็นเรื่องแรก ผมก็ไม่รู้ว่าคุณจะเป็นไงแต่ผมคิดว่าก็น่าจะงงนะเออ อ่าข้อเสียไปแล้วสองข้อนะครับผมนะ ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียปะปนกันไปนะครับผมนะใช่แล้วข้อเสียอีกข้อนึงคือตัวละครเนี้ยมันไม่มีความมั่นคงกับตัวเองอ่ะคือใครพูดอะไรมันก็เชื่อไปหมดผมไม่ได้หมายถึงแค่ตัวเคสนะจริงๆแล้วเคสเนี่ยตัวละครของเคสบิชอปเนี่ย มันเป็นตัวละครที่เอ่อ ด้วยความที่เป็นเด็กไร้เดียงสาอารมณ์เหมือนปีเตอร์ปาร์เกอร์พูดอะไรก็เชื่ออะไรแบบนี้ครับผมเข้าใจว่าพูดอะไรก็เชื่อจะมีความน่ารำคาญแต่เคทบิชอปจะมีความน่ารำคาญแบบ น่ารักเออใช่แล้วเขาอยู่ด้วยกันเหมือนเคมีเขาเข้ากันนะ มันไม่ได้เข้ากันแบบ อ่า คน ที่เราเอามาจิ้นมันไม่ได้เข้ากันแบบคนที่เราคิดว่าพี่น้องแต่มันเคมีของเขาเข้ากันแบบพ่อลูกอ่ะคุณเข้าใจว่าเหมือนกับว่าเป็นคู่หูที่พ่อมายืนสู้กับลูกสาวอ่ะเออที่มีพ่อแล้วก็ลูกสาวอ่ะมายืนยิงธนูด้วยกันอ่ะไอ้ตอนจบอ่ะผมชอบมากเลยฉากที่เหมือนว่าเขายอมรับแล้วในตัวของเคทบิชอปแล้วก็มายืนสู้ยิงธนูด้วยกันแล้วก็มีตัวร้ายแบบ ล้อมเราเข้ามาสู้อะไรแบบนี้เออผมชอบฉากนั้นมากแล้วก็ตัวละครบางตัวมันถึก เกินไปอ่ะอันนี้หักอีกอีกอีกนะครับผมนะตัวละครบางตัวเนี่ยมันก็ถึกเกินไปถึกถึกแบบถึกขนาดไหนเหรอ ธนู Hawkeye ทำอะไรไม่ได้ ยิงปั้งชึฮะ เฮ้กูโยนทิ้งยิงปั้ง เฮ้กูโยนทิ้งยิงปั้งเฮ้ดึงฮะ ต่อยรถชนไม่เป็นอะไรมึงถึกเกินไปนะครับผมรู้ว่าตัวละครตัวนี้มันมีความอ้วนและมันมีความตัวใหญ่แต่ต่อให้เป็นคนตัวอ้วนนะทุกคนถ้าโดนรถชนก็ตายครับผมอ่านี้มันเลยมีความเป็น เฮ้ยหรือว่ามันจะเป็นภาพลวงตาของมิสเตอริโอ เป็นไปไม่ได้ หรือเป็นไปได้ว่ามาเวลอะไรก็เป็นไปได้ นั่นแหละนะครับผม ข้อเสียแล้วมันก็อย่าถามว่ามันยังมีข้อเสียอีกไหม ข้อเสียคือ ปิดปมง่ายนะครับปิดปมง่ายนะครับผมนะแล้วก็ ปิดปมง่ายจริงๆอันนี้คือเขาปิดปมง่ายจริงตลอดทั้งเรื่องต่อให้ปมปัญหามันมีอยู่ปมสองสามปมนะครับแล้วก็ ปิดปมง่ายไปนิดหนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ อะไรอีกอะ อยากอ่ะ ไม่ไม่ยกตัวอย่างว่าเมื่อกี้จะยกตัวอย่างก็สปอยมากเกินไปแล้วไอ้ฉากนั่นคือฉากสำคัญด้วยแล้วก็บทที่จะพีค ก็ไม่รู้สึกพีคครับทุกคนเพราะผมเหมือนรู้อยู่แล้วว่าตัวแม่ต้องเป็นไอ้นี่แน่ๆแต่ผมไม่คิดว่าไอ้ตัวที่เป็นพ่อเลี้ยงอ่ะจะเป็นตัวดีไงก็พีค ไม่เชิงพีคอะแต่อ๋อก็ พอยิ้มได้นะครับสำหรับ ตัวนี้นะครับก็รู้เออขำดี อะไรอีกข้อเสียเหรอน่าจะหมดหมดหมดแล้วมั้งข้อเสียนะครับน่าจะ ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะ ขอคิดก่อนดิอย่า หมดแล้วแหละเออน่าจะหมดแล้วนะครับผมนะ ใช่ใช่หมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วนะครับ เออใช่มีอีกอย่างหนึ่งคือ อ่าบทที่เขาวางมาที่เขาจั่วปมมาว่าจะเป็นปมปัญหาตอนมีโรนินโรนินก็ต้องมีศัตรูเยอะแต่เหมือนเขาวนอยู่แค่ แก๊งหนึ่งแก๊งสองแก๊งส่วนอีก คนหนึ่งก็จะเป็นเหมือน นักฆ่าแบ็ควิโดว์นะครับก็คือถ้าใครไม่ดูแบ็ควิโดว์ก็จะไม่เข้าใจนะว่านักฆ่าแบ็ควิโดว์คืออะไรนะครับก็มาแต่นักฆ่าแบ็ควิโดว์มาในฐานะแบ็ควิโดว์ที่ถูกไอ้แก๊งเนี้ยจ้างมาแล้วก็ไอ้ไอ้แก๊งของโรนินน่ะจ้างมาแล้วนักฆ่าแบ็ควิโดว์คนเนี้ยก็บังเอิญตั้งใจจะมาฆ่าคลินต์บาตันอยู่แล้วเพราะคลินต์บาตัน อ่า เขาได้เหมือนกับว่า เขาแย่งที่จะสละวิญญาณเอาอัญมณีกันใน Avengers Endgame นะครับแล้วเขาทั้งสองคนเนี่ยก็ได้ พยายามที่จะกระโดดแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนาตาชาโรมานอฟอย่างที่รู้กันว่าเขาตายแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เออเออเดี๋ยวได้ คิดดิ เออใช่ น้องสาวของนาตาชาโรมานอฟก็เข้าใจผิดคิดว่าคลินต์บาร์ตันอ่ะเป็นคนทำไงมันเลย คือปมปัญหามันใหญ่อ่ะแต่ว่าเขาสามารถจบได้โดยที่ เอาแค่นี้เหรอแล้วก็ อะไรอีกอ่ะ มันใหญ่อ่ะมันใหญ่แล้วมันควรจะมีแก๊งที่มากกว่านี้แล้วดูมากกว่านี้ผมคิดว่าตอนจบน่าจะมาแบบวุ่นวายคริสต์มาสปั่นป่วนไปเลยมันถามว่ามันปั่นป่วนไหมมันปั่นป่วนนะมันไม่ได้ปั่นป่วนอะไรขนาดนั้นนะทุกคนเออ โอเคจบแล้วนะครับผมนะมาถึงการให้คะแนนนะครับ ก็พูดไปแล้วทั้งข้อดีข้อเสียนะสังเกตว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยทุกครั้งที่ผมพูดข้อเสียเนี่ยมันก็มักจะมีข้อดีมาโดยตลอดเลยเพราะว่าเรื่องนี้มันมีเรื่องอะไรที่ให้ชมตั้งหลายอย่างนะครับผมนะส่วนตัวผมชอบแต่ว่ามาตรฐานมันไม่ใช่ครับผมผมให้คะแนนอยู่ที่ หกจุดห้า คะแนนครับผม โอ้โหก็ หกจุดห้า คะแนนโอเค หกจุดห้า คะแนนก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่นะครับสี่คะแนนลงไปคือคะแนนที่ขี้เหร่นะครับผม โอเค ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับซีรีส์ Hawkeye ผมก็ชอบมากๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อน ก็สวัสดีนะครับชาวคอหนังทุกคนนะครับแล้วถามว่าเราจะมา cast เกมอีกเมื่อไหร่ก็ อีกนาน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 เลยนะครับดูกันไปก่อนนะครับรอดูกันไปก่อนนะครับมันอาจจะมีประกาศการเปลี่ยนแปลงอะไรก็ได้นะครับสามารถไปดูในรายการเกมในช่องของ B-Boy Channel นะครับในรายการ บี บี Fast นะครับเผื่อมีประกาศสำคัญอะไรก็จะไปลงในรายการ บี บี Fast นั่นแหละครับผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ผมต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมไปละ